สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับพัดอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้พัดก็มีเมนูไมโครเวฟมาฝากกันเหมือนเดิมค่ะ วันนี้ขอเสนอนี่เลยค่ะ ผัดกวางตุ้งใส่เนื้อไก่ไมโครเวฟค่ะ ว่าแต่จะมีวิธีการและส่วนผสมยังไงกันบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูส่วนผสมกันเลยค่ะ อย่างแรกนะคะ คือกวางตุ้งค่ะ เราก็จะล้างทำความสะอาดนะคะ แล้วก็หั่นเป็นชิ้น ประมาณอย่างนี้นะคะ ต่อมานะคะคือเนื้อไก่ค่ะ น้ำมันพืช กระเทียมบุบนะคะ เราจะปรุงรสด้วยน้ำมันหอย ซอสปรุงรส แล้วก็น้ำตาลค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มทำพร้อมๆกันเลยค่ะ ขั้นตอนการทำนะคะ เราจะเริ่มจากนำกระเทียมนะคะ ใส่ภาชนะที่สามารถเข้าในไมโครเวฟได้ค่ะ ตามด้วยน้ำมันพืชนะคะ แล้วก็เนื้อไก่ค่ะ คนคลุกเคล้าเล็กน้อยค่ะ แล้วหลังจากนี้นะคะ เราจะนำไปเข้าไมโครเวฟกันที่ไฟแรงปานกลาง 3 นาทีค่ะ ตอนนี้นะคะก็ผ่านไปแล้ว 3 นาทีนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะทำการใส่ทุกอย่างลงไปเลยค่ะ เริ่มจากกวางตุ้งนะคะ ทำการปรุงรสเลยค่ะ ด้วยน้ำตาลนะคะ ซอสปรุงรสค่ะ แล้วก็น้ำมันหอยนะคะ คนคลุกเคล้าส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ เมื่อเราคนคลุกเคล้าส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีแล้วนะคะ เราจะนำไปเข้าไมโครเวฟกันที่ไฟแรงปานกลาง 5 นาทีค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปจัดเสิร์ฟกันค่ะ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ผัดกวางตุ้งใส่ไก่ไมโครเวฟ เป็นยังไงกันบ้างคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เดี๋ยวเรามาชิมกันดูนะคะ รสชาติกลมกล่อมกำลังดีค่ะ ผักก็กรอบอยู่นะคะ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวไปแล้วล่ะค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ